ก็ยังชมกูนะในอดีตที่ผ่านมา กลายเป็นผอมกระรองกองแกง มือเท้ายาวผิดปกติ เขาบอกกูเริ่มเป็นเปรตเพราะกูด่าพระ มันโง่อะไรได้มากขนาดนั้น กูไม่แดกข้าว เมื่อก่อนกูแดกสามมื้อครบแดกเวย์โปรตีนอีกต่างหาก ทุกวันนี้กูกินมื้อเดียว มันบอกกูเริ่มกลายเป็นเปรต ร่างกายเริ่มผอมกระหล่อง หัวโล้น ก็กูโกนหัวจะไม่ให้หัวโล้นได้ยังไง มันเป็นปัญญาอ่อนอะไรกัน คนมันสรรหาด่ากูเนี่ยนะ เดี๋ยวกูองค์ลงอีกเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจำไม่ได้ เมื่อกี้ด่าอะไรไปเนี่ย องค์ลงองค์ลง องค์ลง อีพวกนี้ต้องเจอองคชาตอะนะ องค์ลงไม่ได้ละต้องเจอองค์ องค์ลึงอะนะ เออเอาให้ตะลึงไปเลยนะองค์ลึง สรรหาด่ากูได้ทุกวันทุกวี่ทุกวัน ว่ามันไม่ทำมาทำทำการทำงานไม่ทำมาหาแดกอะไรเลยกูไม่เข้าใจเลยมัน มันว่ามันนั่งทำอะไรของมันวะเนี่ย และยังไม่จบกับอีกคนที่กูเคยพูดนะมันมันตามไปดูยันกวนไปกราบหลวงตาสินทรัพย์นะโอ้มันตามเกาะไข่กูมากเลยนะ เป็นขนไข่กูเลยนะทำตัวเนี่ยกูจะบอกให้ตามแบบโอ้โหติดชิดไข่กูมากเลยนะ ถ้าจะไปขี้ไข่ซอกไข่กูแล้วเนี่ย ถ้าจะไปขี้ไข่ซอกไข่ซอกหำกูเนี่ยโอ้โหตามติดชีวิตกูแบบสุดๆมาก เห็นทุกอิริยาบถในการเคลื่อนไหวในการใช้ชีวิตของกู อีอีอีตัวที่พูดนี่คืออีตัวผู้หญิงใช่ไหมนะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยกูเลยต้องบอกว่าเกาะซอกไข่กูเนี่ย คนตัดคลิปกูมีคนเดียวไอ้จิ๊กเนี่ย ตัดอยู่คนนึงเนี่ยตอนหลังมากูเริ่มเห็นความขี้เกียจแล้ว เมื่อวานมีการบอกกูนะอาจารย์เหลือคลิปเดียวไหมตอนนี้คลิปอะไรก็ไวรัลไปหมดอย่างเงี้ยนี่ กูไม่ด่าให้หมดแล้วเมื่อวานนี้ กูบอกเอาหกโมงเช้าเอาหกโมงเช้ากับสี่โมงเย็นเหมือนเดิมไม่ใช่จะมาตัดออก อีช่องอื่นๆชื่ออะไรนะไอ้มอมเหรอ วันหนึ่งมันลงทีเป็นยี่สิบสามสิบคลิปมันอ่ะมึงจะให้ช่องหลักเหลืออยู่คลิปเดียวโอ้โหกูอยากจะกระโถนตีปากไปแล้วเกินอะนะ เออต้องเรียกมาปรับทัศนคติทัศนคติใหม่กูไม่รู้มันฟังกูอยู่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะกำลังเดินทางขับรถไปไหนมันไปส่งลูกเรียนหนังสือหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็น่าเห็นใจมันนะมันเลี้ยงลูกสองคนเนี่ยจะผัวอีก ชีวิตลำบากลำบนแล้วเกิดแอดมินกูเนี่ยมีคนตัดคลิปช่องกูเนี่ยมีอยู่คนเดียวอีช่องหลักเนี่ยนะอีกคนนึงไอ้น้องเจ อันนั้นเขาตัดภาคปฏิบัติ ไอ้ภาคปฏิบัติมันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรอะนะ เพราะว่ามันกำลังไอ้นี่อยู่ไงมันกำลังเริ่มเติบโตจากภาคปฏิบัติอย่างเงี้ยไอ้เจเจมันกำลังตัดอยู่แล้วอาจารย์ภาคปฏิบัติไม่ค่อยได้ไลฟ์สดไง แล้วก็ เออแอดมินเนี่ยเวลาโพสต์เนี่ยมีคนหนึ่งก็จะมีจิ๊กเดี๋ยวจิ๊กเดี๋ยวนี้เนี่ย ตัดตัดด้วยโพสต์ด้วยไอ้จิ๊กก็จะโพสต์ Facebook ทุกวันนี้ แต่ถ้าน้องสาวอาจารย์ก็จะเขาก็จะลง Facebook เอ้ยลงลง TikTok แต่ว่าจิ๊กจะเป็นคนตัดคลิปคนเดียวช่องหลักทุกช่องทางอะไอ้จิ๊กตัดคนเดียว อีอีตัว อีตัวสารแหน่เนี่ยอีตัวเจ้ากี้เจ้าการเนี่ย เขาจะเจ้าที่เจ้าการกูตลอดเวลาชีวิตเนี่ย ช่องเนี่ยไม่ใช่ของกูนะของมัน อีตัวคนตัดคลิปเนี่ยจิ๊กเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ กูไม่ใช่เจ้าของนะทุกวันเนี่ยกูไม่มีอะไรเป็นของกูเลย ลิขสิทธิ์จะไม่ใช่ชื่อกูเลยทุกวันเนี่ย ช่องกูเนี่ยเดี๋ยวกูไปบวชกูว่าต้องยกให้จิ๊กกูจะบอกให้ ให้เป็นเจ้าของแทนดูแลกูเวลาระหว่างกูไปบวชถ้ามันไม่ตายก่อนกูหรือกูไม่ตายก่อนมันนะคงได้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งอะนะ เออ สั่งกูมากอาจารย์เอาวันนี้ดีไหมทำอันนี้ดีกว่าคลิปนะคลิปนี้เนี่ยเจ้ากี้เจ้าการกูมาก อีนางตัวดีเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกอีนางตัวดี ฮะ ไอ้จิ๊กไง เออ ลูกศิษย์กูเดี๋ยวนี้เจ้ากี้เจ้าการกูทุกอย่างอะ หลายคนมาก แต่มันก็เจตนาดีนะมันเจตนาดี มันทำงานเพื่อช่องทำงานเพื่อศาสนา ไม่งั้นพวกมึงไม่มีโอกาสได้เห็นคลิปหรอกนี่แหละอีตัวตัดเนี่ยกูจะบอกให้อีตัวเสี้ยมเนี่ยคืออีตัวนี้ เวลาตัดให้ทัวร์ลงกูนะอีนี่แหละตัวตัดกูจะบอกให้ทุกครั้งที่กูโดนด่าทุกครั้งที่กูทัวร์ลง ทุกครั้งที่คนด่ากูนี่อีตัวตัดคลิปนี่ไม่มีใครเลยมันเนี่ยไอ้จิ๊กนี่ ตัวตัดตัวเสี้ยมเนี่ยมึงจำไว้นี่นี่อีนี่อีนี่ตัวเสี้ยม เสี้ยมให้ตีกัน เพราะฉะนั้นเวลาเวลาคนมาทัวร์ลงกูก็ต้องมาด่ากูนะ ด่าไอ้นี่เขาเป็นคนตัด ก็แก้ไขเยอะเมื่อก่อนนี้ตัดชื่อนั้นเข้าไปใส่บ้างอะไรบ้างลืมตัดออกบ้างอะไรบ้างแล้วทัวร์ก็มาลงกูไง เวลาทัวร์ลงกูทีหนึ่งลงฉ่ำมากล่าสุดนี่มีแบบเอาแบนเนอร์คนอื่นมาขึ้นนะบุคคลที่สามนะจนเขาจนทางทางทีมเขาต้องมาบอกให้ขอลบคลิปอะนะ มันบอกว่ามันใส่ไปหมดมันบอกว่ามันมันใส่ฉ่ำหมดอะใส่อะไรอะไรใส่ได้อะไรเป็นมันใส่หมดอะ มันได้สนใจกูเลยเวลาใส่นะ อีนี่แหละกูบอกอีนี่ตัวเสียม แล้วเวลามึงมึง มึงเห็นทัวร์กูลงลงกูอะนะนี่มึงกลับไปหาเนี่ยอีนี่แหละตัวต้นเรื่อง อ๋อคุย ไม่ได้สลดเลยนะ เออเวลาทัวร์ลงกูเสร็จปุ๊บไปนั่งขำกูเลยนะ นั่งขำกูทัวร์ลงแอดมินกูเนี่ยโอ้โหสุขภาพจิตดีเหลือเกินอะนะ เออปล่อย ปล่อยให้กูนั่งเครียดคนเดียวอ่ะเพราะทัวร์ลงกูไงอีพวกตัดคลิปนั่งขำ อาจารย์ทัวร์ลงแล้วขำแบบพวกเขาด่าอาจารย์นี่แล้วก็นั่งขำกูงงว่าขำอะไรกันเนี่ย คือพวกมึงจะขำกูกับทุกเรื่องไม่ได้นะกูเห็นเวลากูด่าก็ขำ กูจริงจังก็ขำอะไรก็ขำมันขำอะไรกันนักหนา อีตัวต้นห้องอีนางต้นห้อง หลังจากจากวนวงตอนนี้ที่ดังๆอะไรนะวันนั้นที่เข้าสามพินิจมาเขาเรียกอะไรนะ เออแม่อยู่วะ เออแม่อยู่วะเนี่ยอีนี่ต้องส่งไปถวายตัวนะ อีจิ๊กเนี่ย อีอีตัวต้นเรื่องเนี่ยนะอีตัดคลิปเนี่ย เอออีสานตั้งต้นเนี่ยนะ วันนี้ใส่ดีวันนี้ใส่ดีจิ๊ก มันเป็นคนตลก กูไม่รู้ตลกอะไรนักหนานะ พูดนิดหน่อยขำพูดนิดหน่อยขำเวลากูไลฟ์สดเดี๋ยวเขานั่งปิดปากเลยนะเวลาเขาไลฟ์เออเขานั่งอยู่ข้างๆเนี่ยนะอาจารย์เวลาไลฟ์สดบนรถแล้วเขานั่งอยู่ด้วยวันนั้นเขาไปไหนก็ไม่รู้นะเขาจะเอามือปิดปากอย่างเงี้ย นั่งขำคือมันเป็นคนขำเสียงดังมากไม่รู้จะขำอะไรนักหนาเสียงลั่นไปหมด กูก็ต้องเกรงใจมันเพราะกูกลัวมันอึดอัดไม่ได้พูด เพราะเวลากูนั่งอยู่เนี่ยถ้ากูไม่ไลฟ์สดมันจะพูดอยู่นั่นน่ะพูดอะไรนักหนาก็ไม่รู้มันจะไหลไปเรื่อยอะน้ำไหลไฟดับ สุดท้ายตะหลังมาเลยกูขากลับจากวันนั้นมาขากลับตอนเย็นกูเลยไม่ไลฟ์สดเลยกูปล่อยให้มันนั่งพูดไป กูเจออีกคนหนึ่งเหมือนกันอีที่อยู่เชียงใหม่ นั่นก็พูดไม่หยุดอีพวกนี้น่าจะเอามาจับรวมแก๊งกันจ้ะนะ ไอ้นั่นก็ไปเชียงใหม่เขาจะเป็นคนต้นต้นเรื่องรับรับส่งอาจารย์อยู่ที่เชียงใหม่วันที่อาจารย์ไปเชียงใหม่นะเขารับอาจารย์ไปกินข้าวที่บ้านแต่มันอาหารมันอร่อยว่ะ ไปกินอะนะตั้งแต่อาจารย์เจอหน้ามันนะที่สนามบินจนถึงบ้าน ออกจากบ้านไปส่งอาจารย์ที่บรรยายสองที่กลับจากสองที่ไปถึงสุวรรณภูมิกูยังไม่รู้เลยทุกวันนี้มันเลิกพูดหรือยัง มันพูด ตั้งแต่วันที่กูไปจนกูกลับไปแล้วกูยังไม่รู้ซ้ำเลยว่าทุกวัน นี้มันหยุดพูดแล้วหรือยัง โอ้ยน้ำไหลไฟดับมาก กูว่าไอ้จิ๊กหนักไรคนนี้หนักกว่าอยู่เชียงใหม่ เออไอ้ดวงไอ้ดวง อย่าเอาซื้อของอะไรไม่รู้ข้าวเครื่องอะไรยัดส่งมาให้กูกันแต่ละอย่างแต่ละอย่าง โอ้ยกูเกิดมากูไม่เคยเจอมีการหันมาถามอาจารย์จะเบื่อไหมอาจารย์จะรำคาญไหมใช่กูรำคาญ แต่กูพูดไม่ได้ไง นี่กูต้องมาพูดในไลฟ์สดกูพูดต่อมาไม่ได้กูกูพูดต่อหน้ามาไม่ได้กูรู้กูไม่รู้มันตื่นฟังหรือยังเนี่ย วันนี้กูนินทาลูกศิษย์ตัวกูเองนะเนี่ย เออไอ้ใบเตยคนหนึ่งไอ้ใบเตยนี่ก็เป็นแฟนแอดมินหมีอะนะ โอ้ยเวลาขึ้นรถกูมาเนี่ยกูแบบโอ้ยกูเลยใครไอ้พวกนี้ขึ้นมาบนรถกูกูทำใจกูถอนหายใจก่อนเลยก่อนที่จะเจอกูถอนหายใจเฮ้ยวันนี้กูต้องเจออะไรอีกแล้วเนี่ย คือกูไม่มีคำว่าสงบไอ้พวกเนี้ยกูบอกให้ถ้าขึ้นมานะหูกูดับ หูกูดับไม่ใช่ดับเพราะกูสงบนะดับเพราะเสียงเสียงไอ้พวกเนี้ยทำหูกูดับหมด คือไอ้ตัวกูเนี่ยมันพูดเก่งแบบ มีสาระมึงนึกออกปะคือกูพูดในไลฟ์สดอะคือเวลาไลฟ์สดเสร็จกูจะนั่งเงียบๆแต่อีพวกเนี่ยพูดตั้งแต่ต้นคือขึ้นรถมานะ เปิดยังไม่เปิดประตูมันพูดแล้วอะ ก้าวขึ้นมานั่งมันก็พูด อีพวกนี้พูดเก่งมากอีหน่อยกูต้องถวายน้ำใช้น้ำฉัน เทศแทนกูเถอะ แต่ฝึกนิดเดียวอีพวกนี้ฝึกปืนนิดเดียวคือฝึกพูดให้เป็นประโยชน์ แค่นั้นเลยไปเรื่อยเลยแล้วไม่รู้ไปสรรไม่รู้ไปสรรหาอะไรมาพูด เอาอะไรมาพูดนักหนา ไปบรรยายไปบรรยาย กูเห็นพวกมึงเครียดนะนะกูก็หยิบเอาอีนางพวกนี้มา พูดให้มึงฟังหน่อย กูมีเยอะคนเจ้ากี้เจ้าการกูเนี่ยมีเยอะ เออ ไม่ได้แค่นี้นะมีอีกคนหนึ่งนะอันนี้เขาจะเป็นคนดูแลอันนี้เขาเรียกว่าแดจังเขาเรียกอะไรวะซังกุงซังกุงห้องเครื่อง กูขอพูดถึงหน่อยนักกัน นักการนักการเขาจะเป็นสังกุงต้นเครื่อง คือเวลาใครอะไรมาอะไรมาบ้านกูเยอะๆเงี้ยเขาจะเตรียมอาหารมาให้กูละ หมูทอดเอยอะไรเอยเขาจะสรรหาทำกับข้าวมาให้กูนะแล้วอยู่ไกลมากมานะสุดๆอยู่ที่ไหนนะพุทธมณฑล พุทธมณฑลสายสี่กับหนองจอกเหมือนบ้านกูอยู่ปากซอยบ้านเขาอะ โอ้ยถอดสังขารมาเก่งมากแต่เช้ามาเตรียมจัดแจงจัดการอาหารการกินให้กูกินผลไม้รากไม้อาหารของคาวของหวาน เจ้ากี้เจ้าการยาวิตามินกูจากตอนแรกวิตามินกูเนี่ยสองเม็ด ขยับมาเป็นสามเม็ดปัจจุบันห้าเม็ด อันนี้เฉพาะวิตามินที่เขาซื้อจัดการให้กูนะบังคับให้กูกินด้วยนะอาจารย์ต้องกินนะไม่กินไม่ได้นี่สังกุงสูงสุดห้องเครื่อง เอ้ยสังกุงสังกุงห้องเครื่อง จัดแจงจัดการอาหารให้กูทุกอย่างอาหารยันอาหารเสริม หมอเสงก็เหมือนกัน ผู้บริหารหมอเสงที่พวกลูกๆหลานๆเขาอะนะเอายาสมุนไพรเอขมิ้นชันอะไรมาให้กูกินอะนะ บังคับกูด้วยนะมีการสั่งด้วยนะว่าต้องบังคับให้อาจารย์กินนะเดี๋ยวไปบอกกับน้องสาวว่าต้องกินอย่างนั้นต้องกินอย่างนี้บังคับให้กูกินเตรียมไว้ให้กูกินบังคับกูทุกเรื่องให้กูกินทุกอย่างอีกหน่อยกูเป็นตายตายเนี่ย จริงสารพัดจะให้กูแดกไอ้อาหารเสริมเนี่ย ประโคมเข้าไปนะวิตามินวันละห้าเม็ด อ่าวิตามินทั่วไปอะไอ้พวกซีซิงค์บีอะไรอะนะ ห้าเม็ด เม็ดจากหัวแม่โป้งเท้าอะนะ เออ กูแดกทุกเป็นเป็นกับมือ นี่ยังไม่รวมกับขมิ้นชันนะ ขมิ้นชันเนี่ยอีกสี่อีกวันละแปดเม็ด แล้วก็ยาจีน ที่หมอเสงให้มาอีกวันละกี่เขาเรียกว่าอะไรวันละเป๊กเหรอ เออวันละเป๊กกันอ่ะ มึงดูว่ากี่ขนาดนะกูกินเข้าไปอ่ะนะ เช้ามาเนี่ยกูแบรังนกขวดหนึ่ง ซุปไก่สกัดขวดหนึ่ง กูต้องกินแล้วหลังกินข้าวเสร็จ ยาสีฟันดอกบัวคู่เขาเอามาให้กูไงเจ้าของอ่ะเขาก็ย้ำมากูนี่เจ้าขี้เจ้าการอีกคนละย้ำมากูต้องกินนะอาจารย์เดี๋ยวจะส่งมาให้เป็นลังเลยโอ้ยนี่เดี๋ยวเราจะไปบอกบัวคู่วันไหนนะ สิบสามธันวากูจะไปบริษัทดอกบัวคู่ไปบรรยายธรรมแล้วเขาจะให้กูไปนอนที่บ้านเรือนไทยเขาวันหนึ่งเจ้าของบริษัทดอกบัวคู่ เอายาสีฟันมาให้กูกะใช้ยันตายอะนะตรงนั้นใช้กูจะโลลาบวชนะ ยาสีฟันดอกบัวคู่อะนะ ผลิตภัณฑ์เขาอะกูก็เพิ่งเคยรู้นะว่าดอกบัวคู่เขามีรังนกกับซุปไก่สกัด กูเพิ่งรู้วันที่กูเข้าไปเจอเขาช่องห้าเขาเตรียมกระเช้ามาให้ แล้วก็เตรียมรังนกกับแบรนด์มาให้ เจ้าของดอกบัวคู่ เออกูก็คิดเหมือนมึงแหละกูคิดว่าจะมีแต่ยาสีฟัน เขามีหลายอย่างมาก มีหลายอย่างมาก ดูหล่อขึ้นผิวพรรณดีค่ะเปล่าจ้าแอป คนไม่เคยเห็นตัวจริงกูนะมึงจำไว้นะเวลาคนไม่เคยเห็นตัวจริงกูนะ แล้วไปเห็นกูโดยเฉพาะใน Facebook นะถ้าเห็นใน TikTok เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าเห็นในฟุก Facebook นี่คือหนัก ดำเป็นหมาเผาเลยหน้ากูเนี่ย แล้วคนก็จะจินตนาการหน้ากูอู้ทำไมหน้าเกรียมปฏิบัติธรรมภาษาหาอะไรไม่มีความผ่องใสเลยรูปชั่วตัวดำ บางคนด่ากูถึงขั้นว่ากูเนี่ยดำเหมือนโดนธรณีสารมา กูมหัศจรรย์มากเลย การเห็นกูในออนไลน์ใน Facebook ไม่เคยเจอตัวจริงกูทำไมถึงได้กล้าวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตกูหน้ากูขนาดนี้เนี่ย ดำเป็นหมาเผา ตัวจริงกูไม่ได้ขาวนะเออแต่กูก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดในกล้องอะนะ แล้วบางคนเจอในกล้องบอกว่ากูดูอ้วนมากเลยดูฉุไปหมดตัวจริงกูผอม ถ้ากูกินมื้อเดียวแล้วกูอ้วนเนี่ยกูแปลกนะอายุขนาดเนี้ยอายุแค่เนี้ย นักวัตกรรมการด่า ด่ายังไงให้ขำอะนะด่ายังไงให้ไม่เครียดอย่างเงี้ยด่ายังไงให้ไม่โกรธเนี่ยมึงดูตัวอย่างกูเนี่ยด่ายังไงไม่ให้โกรธกูถึงบอกว่าเวลาด่าใครเนี่ยเก็บไว้กูด่าคนเดียวพอคนอื่นไม่ต้องด่า กูเท่านั้นที่สามารถด่าได้พวกมึงด่าไม่ได้แบบกูหรอก